สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ กับรายการ Chef All In All Food is Simple เพราะอาหารคือเรื่องง่ายๆ นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะ อีกเช่นเคยเห็นหน้าเบียร์ปุ๊บก็จะมีเมนูอร่อยๆ เด็ดๆ ง่ายๆ มาเสิร์ฟท่านผู้ชมเลยนะคะ วันนี้ก็สำหรับเมนูก็คือ Pizza Toast นะคะ เป็นส่วนผสมที่แบบมีแค่ไม่กี่อย่างจริงๆ และหาได้ตามบ้านเลยนะคะ มาเรามาแนะนำ วัตถุดิบของเราในวันนี้กันก่อนดีกว่านะคะสำหรับวัตถุดิบเนาะก็จะมีนี่เลยขนมปังนะคะ เป็นขนมปังกะโหลกเนาะเราใช้ขนมปังที่แบบไม่ได้สไลด์อะค่ะ แล้วก็เป็นตัวแฮมนะคะ เป็น smoked ham แล้วก็จะมีเนยซอสมายองเนสนะคะ เป็น real มายองเนสเนาะแล้วก็เป็นออริกาโน แล้วก็ชีสค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้แล้วจะเป็น Pizza ได้ไงยังไงก็ต้องลองดูนะคะ วิธีการทำมาเดี๋ยวเราอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่ง หอมใหญ่หอมใหญ่ ลืมจะเป็น Pizza ไม่ได้นะถ้าเกิดขาดหอมใหญ่เนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เป็นไงแทนแทนแทน นี่เลย Pizza Toast น่ากินใช่ไหมล่ะ ชีสแบบเยิ้มจริงๆ แต่เราจะไม่อวยตัวเอง เราจะมีให้น้องชิม มีน้องสาวน่ารัก มานั่งทำการบ้านอยู่ที่ร้าน เดี๋ยวเราจะลองให้น้องชิมดูว่า เมนูนี้ผ่านไหม โอเค เดี๋ยว จะตัดให้น้อง จึ๊บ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 เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมเห็นความ ยืด เห็นปะ เห็นไหมมันยืดขนาดไหน นี่ แล้วก็ตัดให้กินกับขนมปังเนาะ ที่จะบอกว่าเป็นเมนูที่ง่ายและอร่อยอะแล้วขนมปังข้างนอกมันจะกรอบนอกนุ่มในเอาอันนี้ออกก่อน จะคำใหญ่ไปไหมเนาะ หกหมดแล้วค่ะ อ่ะ ลองชิมแบบ ไม่จิ้มซอสก่อน ป้อน ร้อนไหมปะ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวต้องให้น้องกินแล้วถามความรู้สึกน้อง
เหมือนบังคับน้องเนาะ
ไม่บังคับนะ แต่ว่า confirm ว่าอร่อยจริง เพราะว่าด้านนอกเนี่ย ได้ยินเสียงความกรอบปะ แล้วด้านในคือนุ่ม เดี๋ยวเชฟกินเองบ้าง
นี่ให้ข้างขวาข้างขวาเนี่ย
ข้างขวา อ่ะเดี๋ยวป้อนข้างขวา ข้างขวาก็จะเป็นทีมงานนะแบบทีมงานนั่งโง่ๆอยู่คนนึง อุ้ยเปล่านะ มันลั่น มันเป็นแค่ความคิดไม่ได้ตั้งใจจะด่าใคร ลั่นๆ อ่ะเดี๋ยวลองให้ทีมงานชิมบ้างทีนี้ ทีมงานอันนี้มันแบบปากคอล้อลายค่ะ อร่อยมันก็บอกว่าอร่อย ไม่อร่อยมันก็ด่าเลยว่ามันไม่อร่อย อ่ะ ชึบ เร็ว เอาหยดแล้ว หนึ่ง สอง สาม ดีไหมคะ
พูดไม่เอาไม่ยักหน้า
นี่ครับ
เดี๋ยว
กำลังหิวอยู่พอดีเลย
เป็นไงคะ ง่ายมากเมนูและสำหรับวันนี้ Pizza Toast ฝากเมนูนี้เลย ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชม ลองไปทำดูอยากให้ลองทำชิมกันที่บ้านนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ กินขนมจิบน้ำชากันอยู่บ้านทำง่ายๆนะคะ และที่สำคัญเพลินๆดูรายการของเรา Chef All In All Food is Simple เพราะอาหารคือเรื่องง่ายๆนะคะ ยังไงก็ฝากรายการด้วยสำหรับวันนี้เบียร์ก็คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Pizza Toast ก็จะมีวัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะมีขนมปังนะคะ เป็นขนมปังหัวกะโหลกเนาะ เป็นขนมปังที่เป็นแผ่ๆใหญ่ๆ แล้วเอามาตัดนะคะ แล้วก็จะเป็นขนม